สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปริ้นนะครับชนทิติศรีกัลยานุกูลครับ
แก้มก้าวนะคะสิทธาวดีหมื่นนิกรค่ะ วันนี้นะคะพี่สองคนเนี่ยจะพาน้องๆมารู้จักกับวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการนะคะ หรือว่าซิมของเราเนี่ยว่าเรียนยังไงบ้าง จบไปสามารถทำงานอะไรได้บ้าง แล้วก็สนุกแค่ไหนค่ะ
พี่แก้มรู้ไหมครับว่าวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการของเราเนี่ยเป็นสถาบันนะครับความรู้ด้าน wellness ที่เดียวในกรุงเทพมหานครเลยนะครับ
โอ้ค่ะ
ที่ให้ความรู้ด้านสุขภาพนะครับความงามศาสตร์ชะลอวัยนะครับอย่างครบวงจรนั่นเองครับ
วิทยาลัยของเรานะคะก็ยังเปิดถึง 3 หลักสูตรด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบูรณาการสุขภาพและความงามนะคะ การประกอบอาหารเพื่อสุขภาพและการแพทย์แผนไทยค่ะ
มาเรียนที่นี่รับรองว่าอนาคตสดใสแน่นอนไม่ต้องกลัวตกงานนั่นเองครับ
โอ้โห ถ้าอย่างนี้จะรอช้าอยู่ใหญ่คะไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับหลักสูตรบูรณาการสุขภาพและความงามหรือว่าสาขา HB นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเป็นที่แรกของประเทศไทยที่เปิดหลักสูตรนี้ขึ้นที่ให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะคะศาสตร์ของการเป็นสุขภาพที่ดีและความงามที่ยั่งยืนนั่นเองค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่กับรุ่นพี่ที่เรียนสาขาบูรณาการสุขภาพและความงามนั่นเองนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อหมิวนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่ 3 จากหลักสูตรบูรณาการสุขภาพและความงามค่ะ
ขอถามก่อนเลยว่าสาขาบูรณาการสุขภาพและความงามเนี่ยเรียนอะไรบ้างคะพี่หมิว
ก็หลักสูตรบูรณาการสุขภาพและความงามนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าเรียนเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม
ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการดูแลตัวเองให้ดูดีจากภายในสู่ภายนอก เรียนรู้เรื่องนวัตกรรมการดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์ชะลอวัย การผลิตเครื่องสำอาง การดูแลสุขภาพแบบ wellness และที่สำคัญนะคะ ยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจเพื่อใช้ในการบริหารสถานพยาบาล สถาบันความงาม หรือว่าสปาอีกด้วยค่ะ
แล้วอย่างแลบในสาขาหลักสูตรบูรณาการสุขภาพและความงามอะค่ะจะมีเป็นห้องปฏิบัติการแบบไหนบ้างคะพี่หมิวคะ
ก็อย่างห้องปฏิบัติการนะคะ ก็จะมีหลากหลายมากเลยก็จะได้แก่ห้องปฏิบัติการด้านความงามค่ะ
ครับ
มีห้องสปาและนวดไทย แล้วก็ห้องฟิตเนสค่ะ
หลักสูตรบูรณาการสุขภาพและความงามเนี่ยจบไปเนี่ยสามารถทำอาชีพอะไรได้บ้างครับ
อาชีพที่เราสามารถไปทำได้เนี่ย
เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของแบรนด์เกี่ยวกับสุขภาพและความงาม ผู้บริหารสถานพยาบาล เจ้าของธุรกิจสถาบันเสริมความงาม เจ้าของธุรกิจสปา beauty blogger ผู้ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและความงาม หรือจะเป็น fitness trainer ก็ได้ค่ะ
ปินได้ข่าวมาว่าจบจากสาขาเนี้ยไม่ได้ใบแค่ใบปริญญาแล้วก็ยังมีใบอื่นอีกใช่ไหมครับพี่หมิว
ก็หลักสูตรบูรณาการสุขภาพและความงามของเรานะคะ จะได้ใบประกาศนียบัตรเพิ่มเติม ก็ใบแรกนะคะ จะเป็นใบประกาศนียบัตรหลักสูตรการบริการเพื่อความงาม จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรมาตรฐานฝีมือแรงงาน จากสาขานักส่งเสริมสุขภาพค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นสิทธิ์ในการยื่นสอบใบรับรอง ผู้ดำเนินการสปาหรือ spa manager นั่นเองค่ะ
ก็คือเราจะสามารถไปยื่นสอบได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
บอกว่าคุ้มมากจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
จริงค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูหลักสูตรถัดไปกันเลยนะครับไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่อยู่ที่เชฟแลบค่ะ เป็นห้องปฏิบัติการของวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการนั่นเองค่ะ ว่าแต่ตอนนี้พี่ปิ้นหายไปไหนนะทำไมปล่อยพี่เดินอยู่คนเดียวนะคะ เมื่อกี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลย เดี๋ยวขออนุญาตตามหาพี่ปิ้นสักครู่นะคะ อ้าวพี่ปิ้นคะทำไมตรงนี้คะเนี่ย
อ๋อพี่กำลังทำอาหารให้น้องแก้มทานเนี่ยครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับหลักสูตรการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพนะครับหรือ
โห
Culinary for Health นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า FC นั่นเองนะครับที่เดียวของประเทศนะครับที่ได้ความรู้ด้านอาหารเพื่อสุขภาพนะครับตามหลักโภชนศาสตร์ต่อยอดความเป็นเชฟมืออาชีพนั่นเองครับ
แล้วหลักสูตรการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพอะค่ะเรียนอะไรบ้างคะพี่ปิ้น
ก็จะเรียนเกี่ยวกับการประกอบอาหารประเภทต่างๆนะครับ เช่นอาหารไทย อาหารยุโรป อาหารเอเชียนะครับ ขนมไทย เบเกอรี่ เครื่องดื่มนะครับ และได้ลงมือปฏิบัติจริงตั้งแต่ปี 1 ด้วยนะครับ เรียนรู้ด้านโภชนศาสตร์ การประกอบอาหารเพื่อสุขภาพ เรียนการถ่ายภาพนะครับ คอมพิวเตอร์กราฟิก รวมถึงการบริหารธุรกิจนะครับ เพื่อใช้ในการบริหารร้านอาหารและภัตตาคาร นอกจากนี้ยังมีโอกาสนะครับได้ไปดูงานในสถานประกอบการจริงอีกด้วยครับ
มีห้องปฏิบัติการอะไรบ้างคะ
ครับ ก็จะมีห้องนี้นะครับ Chef Lab แล้วก็ห้องข้างๆนะครับก็คือ
ค่ะ
Bakery Lab นั่นเองครับ
แล้วจบไปเนี่ยเราสามารถไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะพี่ปิ้นคะ
ก็สามารถประกอบอาชีพนะครับได้หลากหลายเลยนะครับ เช่นเชฟมืออาชีพ เจ้าของร้านอาหาร เจ้าของคาเฟ่ นักโภชนศาสตร์ food stylist ที่ปรึกษาด้านโภชนาการ เจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ ที่ปรึกษาร้านอาหาร รวมถึงผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพด้วยครับ
ก้าวเชื่อว่าน้องๆหลายคนอยากจะทราบว่าเมื่อเราได้วุฒิปริญญาเนี่ยยังได้ใบอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่ปิ๊น
ครับผมก็ยังจะได้ใบประกาศนียบัตรนะครับมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาผู้ประกอบอาหารไทยระดับที่ 1 นั่นเองครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยค่ะยังไงก็เดี๋ยวให้พี่ปิ๊นของเราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปดูที่หลักสูตรต่อไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
และตอนนี้นะคะให้ปิ๊นของเราก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผมใช่แล้วครับเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยนะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หลักสูตรการแพทย์แผนไทยนะครับหรือ Thai Traditional Medicine นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า TM นั่นเองนะครับที่แรกนะฮะที่ได้ความรู้ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและการป้องกันโรคนะครับโดยการแพทย์ทางเลือกเพื่อประยุกต์ใช้ในการดูแลสุขภาพนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะที่เรายืนอยู่นะก็คือคลินิกพระสิทธิธาดาค่ะเป็นคลินิกแพทย์แผนไทยที่เปิดให้บริการจริงณมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนั่นเองค่ะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับรุ่นพี่หลักสูตรการแพทย์แผนไทยกันเลยนะครับขอเชิญรุ่นพี่ครับ
สวัสดีครับน้องแก้มสวัสดีครับน้องปริ้นครับครับพี่โอมนะครับครับนักศึกษาการแพทย์แผนไทยบัณฑิตชั้นปีที่2นะครับ
ครับพี่โอมสวัสดีครับ ครับผมขอสอบถามพี่โอมนิดนึงนะครับว่าหลักสูตรการแพทย์แผนไทยเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรครับ
ครับ สำหรับหลักสูตรการแพทย์แผนไทยบัณฑิตนะครับที่ม.ของเรามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตของเรานี้
ครับผม
เรียนด้านของวิชาชีพทางด้านการแพทย์ทั้ง4ด้านด้วยกันครับ
อืม
ได้แก่เวชกรรมไทย เภสัชกรรมไทย การนวดไทย และการผดุงครรภ์ไทย ซึ่งที่นี่เน้นการตรวจรักษาโรคจากเคสจริงนะครับ มีการลงมือปฏิบัติจริงตั้งแต่ปีหนึ่ง ได้เรียนรู้และลงมือทำยาสมุนไพรในรูปแบบแผนโบราณ และในระดับอุตสาหกรรม พร้อมทั้งการทำผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มเติมความรู้ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย ความเจ็บป่วยทางด้านการแพทย์แผนปัจจุบัน และความรู้ด้านธุรกิจ เพื่อต่อยอดไอเดียธุรกิจด้านสุขภาพในอนาคต
พร้อมทั้งได้ฝึกปฏิบัติงานจริงกับสถานที่ชั้นนำของประเทศไทยด้วยนะครับ
อืมครับผม
ใช่ค่ะแล้วพี่โอมคะจบไปเนี่ยสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
เป็นได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับ
เป็นแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลของรัฐของเอกชน เป็นเจ้าของคลินิกและสถานประกอบการนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจยา เจ้าของผลิตภัณฑ์สมุนไพร หรือเป็นเจ้าของธุรกิจมารดาหลังคลอดนะครับ เป็นนักวิจัยยา เป็นนักวิจัยผลิตภัณฑ์สมุนไพร เป็นผู้ควบคุมดูแลโรงงานนะครับ และก็เป็นเจ้าของโรงงานผลิตยาสมุนไพรได้ครับ
เป็นได้ทั้งแพทย์แผนไทยนะครับ รวมถึงเจ้าของธุรกิจด้วยรับรองนะครับว่าเรียนหลักสูตรนี้อนาคตไกลแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอมมากๆเลยนะคะที่ได้แวะมาให้ความรู้ให้กับน้องๆด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับน้องแก้ม
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับน้องปริ้นครับ
ขอบคุณครับ ครับผมและถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับหรือทัก inbox เพจ Facebook ของทางมหาวิทยาลัยนะครับหรือ add ไลน์ @เด็ก DPU นั่นเองครับแล้วเจอกันที่วิทยาลัยการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับแล้วเจอกันครับ